คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สิพามาอาสมฤๅษีเณรค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามาอาสมฤๅษีเณรค่ะพี่น้องค่ะ พามาส่องอ่างน้ำมนต์ งวดที่แล้วนี่เข้าสามตัวเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กอดกันออมลอมอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ 235 งวดนี้มาเอาโชคเอาลาภกันอีกงวดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 โค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาเอาโชคเอาลาภ มาเอาตัวเลขกันไปเบิ่งไปชมค่ะ ตัวเลขอยู่ในอ่างก็สิมี 5 มี 4 มี 2 มี 8 มี 9 มี 0 9 นี่ก็ตีลังกาเป็น 6 ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วแต่พี่น้องมักพี่น้องชอบเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็จับไปเก็งกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ยายวันจับให้กลุ่มหนึ่งนี่ฝั่งทางนี้สิเป็น 524 542 ฝั่งทางนี้สิเป็น 089 9009 8998 8228 4224 5225 4554 ได้หมดค่ะพี่น้องค่ะ ดูเอาให้เบิ่งหลายๆมุมหลายๆอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขมันเกาะกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งมุมนี้ก็สิเบิ่งยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ 908 254 คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นเป็นเลขใด ถ้าเบิ่งฝั่งทางนี้สิเป็นเลข 7 ก็ได้เด้อค่ะ หางเลข 2 นี่ เบิ่งฝั่งนี้มุมนี้กลายเป็นเลข 7 ค่ะพี่น้องค่ะ 7557 7447 ก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่วิจารณญาณของไผของมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่มัก แล้วแต่ชอบ แล้วแต่สิเอาไปเก็งค่ะพี่น้องค่ะ ในเบิ่งทางนี้สิชัดแหน่จักหน่อย ตัวเลขก็สวยๆ เดี๋ยวที่ยายวันจับให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็ไปจับกันเอาเองค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าจับให้แล้วอาจสิบ่มัก อาจสิบ่ถืกโฉลกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งตัวเลขแล้ว ชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อ ขอกำลังแรงใจเล็กๆน้อยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ต้อนรับปีใหม่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่กันทุกๆคนนะคะ ถูกสามตัวตรงๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เลยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอขอบพระคุณไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ